การเกษียณอย่างมีความสุขเนี่ยไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเลยนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการวางแผนที่ดีล้วนๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าหลักการสำคัญที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงได้มีอะไรบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดเลย นั่นก็คือ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องมีเงินเท่าไหร่กันแน่ ถึงจะเกษียณได้อย่างสบายใจ โอ้โห ดูตัวเลขพวกนี้สิครับ ไม่ว่าเราจะอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ตาม ทั้งแบบพอเพียง สุขสบาย หรือแบบเที่ยวรอบโลก ยอดรวมสำหรับ สามสิบ ปีหลังเกษียณเนี่ย มันสูงมากจริง ๆ นะครับ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้รวมปัจจัยสำคัญที่คอยกัดกินมูลค่าเงินของเราอยู่ทุกวันเลย และนี่แหละครับคือความท้าทายข้อแรก และข้อที่ใหญ่ที่สุดที่ทุกคนต้องเจอ เมื่อเราเริ่มวางแผนเพื่ออนาคตทางการเงิน ศัตรูตัวฉกาจที่ว่านั่นก็คือเงินเฟ้อครับ พูดง่ายๆก็คือเงินที่เราหามาได้ และเก็บออมในวันนี้ จะมีค่าลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ในอนาคต ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เงินร้อยบาทเมื่อ สิบ ปีก่อน ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้กี่ชาม แล้วตอนนี้ล่ะครับ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ สไลด์นี้ยิ่งตอกย้ำความจริงข้อนี้เลยครับ ชัดเจนมากว่า การเอาเงินไปฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ หรือฝากประจำเฉยๆเนี่ยพอหักเงินเฟ้อออกไปแล้ว ผลตอบแทนที่แท้จริงมันติดลบ ใช่ครับติดลบ แปลว่ามูลค่าเงินของเรามันลดลงทุกปีทุกปี มีแค่การลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้นเท่านั้น ที่ในระยะยาวแล้วสามารถสร้างผลตอบแทนที่สูงพอจะเอาชนะเงินเฟ้อได้ อ้าว แล้วถ้าการออมเงินอย่างเดียวมันสู้เงินเฟ้อไม่ได้ แล้วทางออกของเราคืออะไรล่ะ เรามาลองดูภาพจำลองง่ายๆกันดีกว่าครับ สมมุติว่าเรามีเป้าหมาย อยากจะเปลี่ยนเงิน หนึ่ง ล้านบาท ให้กลายเป็น สอง ล้านบาท ถ้าเราเลือกวิธีฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยแบบน้อยนิด รู้ไหมครับว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีครับ ครับ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยในชั่วชีวิตของเรา แต่แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีล่ะครับ เอาเงินไปลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี มันอาจจะใช้เวลาแค่ เจ็ด ปีเท่านั้นเอง เรื่องนี้ไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลยนะครับ มันคือพลังของสิ่งที่เรียกว่า ดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งเป็นหลักการทางคณิตศาสตร์ล้วนๆเลย เราสามารถคำนวณคร่าวๆได้ด้วยสูตรง่ายๆ ที่เรียกว่ากฎ เจ็ดสิบสอง นี่แหละครับ แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ มันบอกเราชัดเจนมากๆเลยว่า ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการลงทุน ไม่ใช่จำนวนเงินที่เรามี แต่คือระยะเวลาที่เราให้มันทำงานต่างหาก การเริ่มต้นเร็วเนี่ยทำให้เราใช้เงินต่อเดือนน้อยกว่ากันเยอะมาก เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเดียวกัน เอาล่ะ พอเรารู้ถึงพลังของเวลาแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเริ่มสร้างกลยุทธ์ที่ใช้ได้จริงได้ยังไง เรามาเริ่มกันตั้งแต่รากฐานเลยครับ แผนการเงินที่มั่นคงเนี่ยมันก็เหมือนการสร้างพีระมิดนั่นแหละครับ เราต้องเริ่มจากฐานที่แข็งแรงที่สุดก่อน ซึ่งก็คือเรื่องพื้นฐานที่จำเป็นมากๆ อย่างเงินสำรองฉุกเฉิน การจัดการหนี้สิน แล้วก็การทำประกันเพื่อปิดความเสี่ยง พอฐานเราแน่นแล้ว ค่อยขยับขึ้นไปชั้นที่ สอง คือการสะสมเงินเพื่อเป้าหมายต่างๆ เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือเพื่อเกษียณ และชั้นบนสุดคือการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่ง ที่อาจจะเสี่ยงสูงขึ้นหน่อย แต่ก็เพื่อผลตอบแทนที่สูงขึ้นตามด้วย ทีนี้พอรากฐานเรามั่นคงแล้วก็ถึงเวลามาดูเคล็ดลับสำคัญที่สุด ที่จะทำให้การลงทุนของเราประสบความสำเร็จครับ คือหลายคนอาจจะคิดนะครับว่าการลงทุนให้ได้ดีเนี่ยมันคือการเลือกหุ้นให้ถูกตัว หรือการพยายามจับจังหวะตลาดให้แม่นๆ แต่เชื่อไหมครับว่าผลการศึกษาชี้ชัดเลยว่า ปัจจัยพวกนั้นมีผลน้อยมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อผลตอบแทนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็คือ การจัดสรรสินทรัพย์หรือ asset allocation ครับ ซึ่งก็คือการที่เราแบ่งเงินลงทุนไปในสินทรัพย์หลาย ๆ ประเภทอย่างเหมาะสมนั่นเอง หลักการนี้ก็เหมือนกับสุภาษิตที่ว่า อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียวกันนั่นแหละครับ หรือที่เราเรียกกันเท่ ๆ ว่าการกระจายความเสี่ยง เพราะสินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยมันมีนิสัยไม่เหมือนกันพอเจอสถานการณ์ตลาดแบบเดียวกัน มันก็จะให้ผลที่แตกต่างกันไป ดังนั้นพอเราเอาสินทรัพย์ที่มีนิสัยต่างกันมารวมไว้ในพอร์ตเดียวกัน มันก็จะช่วยถัวเฉลี่ยกันไปทำให้การเดินทางของการลงทุนโดยรวมเนี่ยราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ ลดความผันผวนน่าหวาดเสียวลงไปได้มาก แต่ยังคงสร้างการเติบโตที่ดีในระยะยาวได้ โอเคครับ เรามาทบทวนประเด็นสำคัญทั้งหมดสำหรับการสร้างแผนเกษียณที่มั่นคงกันอีกสักรอบนะครับ สรุปก็คือ เส้นทางนี้เริ่มต้นจากการมีวินัยในการออม ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทที่ดีมากๆ แต่แค่นั้นไม่พอครับ เราต้องนำเงินออมนั้นไปลงทุนต่อยอด อย่างชาญฉลาดเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้ พร้อมๆ กันนั้นก็ต้องปกป้องความมั่งคั่งของเรา ด้วยการบริหารความเสี่ยงต่างๆ และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในความรู้ของตัวเองอย่างสม่ำเสมอครับ สุดท้ายนี้ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ คือเมื่อเรารู้แล้วว่าการเริ่มต้นเร็วนั้นมันทรงพลังขนาดไหน แล้วอะไรคือก้าวแรกที่เราสามารถทำได้เลยในวันนี้ เพื่อเริ่มต้นการเดินทางสู่อนาคตทางการเงินที่มั่นคง เพราะการเดินทางพันลี้มันก็เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับ